แล้วคำถามของซานินะครับเป็นคำถาม
ค่ะ ยังไม่ได้จำหัวเราะก่อนเหรอ
น้ำมูกไหลออกมาด้วยนะเมื่อกี้แรงมาก นะฮะโอ้โหดังมากๆเลยนะ
โหพี่คนนี้เขา
แบบว่าเก่ง
ผมกลัวมากๆ
รักษาธีมมากนะ
เปิ้ลเก่ง
เลยนะ
เสื้อลายเสือกระเป๋าลายเสือ
อยู่ ต้องแมทต้อง
นั่นดิครับ
ไม่แน่ใจว่าข้างในนี่ลายเสือหรือเปล่า
แมท เอ้ย
เอาพี่พยักหน้า
โอ้ยบอกว่าใช่
ผมแย่เล่นนะ
บอกว่าใช่ด้วยนะมีหางด้วยนะฮะ
ไว้
<laughs> ไม่ใช่นะน่ากลัวมากนะครับ ถามว่านี่ ให้ซานิเนี่ยนะครับเปรียบนิสัยของแม็กนะครับว่าเหมือนอาหารรสชาติใด น่ากินแค่ไหนมีรสหวานขมเผ็ดเปรี้ยวเค็มมันน่าเคี้ยวน่ากลืนน่ารับประทาน
เดี๋ยวมันเยอะขนาดนั้น
ดูหน้าใสๆแบบนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไรดีครับ
รสหมายถึงรสชาติเหรอ
มีคนตะโกนแกงจืด ทำไมครับ
แกงจืดใส่อะไรครับ
เอาว่ามา
เดี๋ยวนะดูหน้าก่อน
ดูแบบนี้น่าจะเป็นรสอะไร รสปลาร้า
โอ้โห ได้ข่าวเป็นเสียงแฟนคลับบ้านเราด้วยนะ
รสปลาร้านี่เป็นยังไงมีกลิ่นด้วย
ก็ กลมกล่อม
กลมกล่อมนุ่มนวลชวนฝัน
แล้วว่าเราเนี่ยต้องเป็นอาหาร
เอาลงน้ำแกงอะไรมันก็รสชาติดีไปหมดเลยนะปลาร้า
โอ้ นี่คือปลาร้าใช่ไหมฮะ
ปลาร้าปลาร้า
เขาควรจะเป็นรสอะไรดีครับ
ว่าก็น่าจะเป็น อูมามิ
อะไร
มันเป็นยังไง
อูมามิมันเป็นอะไรนะมันเป็นอะไรนะรสชาติอะไรนะ
อูมามิมันเป็นยังไงครับ
รสก็อร่อยรสกลมกล่อม
อ๋อโฆษณา
อูมามิ รสอูมามิ
พูดอีกทีสิ
ให้เขาเป็นไง
เออได้อันนี้ก็ได้อูมามิ
มันเป็นยังไงอูมามิเนี่ย
รสกลมกล่อม
ถ้าเกิดอัดเสียงนี้เข้าโทรศัพท์ว่าเป็นเสียงริงโทนนี่คงต้องรีบรับน่าดู
อูมามิอูมามิ
ฮัลโหลฮัลโหล
เพราะว่า มันดูไม่น่ากินมากๆเลย
ที่จริงเขาน่าจะเป็นรสแบบ เขาไม่เปรี้ยวด้วยน่าจะเป็น ขมขมอ่ะ
ผมเลยเหรอ แล้วว่าเรานี่น่าจะเป็นอาหาร
เหมือนแกงจืดมะระ
มัน
ซานี้เราว่าเราน่าจะเป็นอาหารอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยนะ
หนูว่าถ้า ไม่ถ้าเปรียบเป็นคืออาหารเรานึกไม่ออกแต่ถ้าเปรียบเป็นขนมมาเปรียบเหมือน
เออ
ช็อกโกแลตอะแบบ dark
โอ้
ครับ
ช็อกโกแลต
dark chocolate ช็อกโกแลตเข้มข้น
แบบว่าดูแบบ
ไม่ปนน้ำตาล อันนี้อะไรครับดู
อะไรอย่างเงี้ยขมๆมาขมๆมาก่อน
แมน
อันนั้น
ขมๆมา
แต่ว่าพอเรากินเข้าไปข้างในมันหวาน
เมายามาหรือเปล่า
ดู cool ดู
ไง
cool
ดู cool คิด cool
แต่จริงๆแล้วซ่อนความหวานเอาไว้
ใช่ ก็เมื่อกี้ถ้าพี่เห็นเพลงแรกอ่ะหนูรีบจะขึ้นเวทีมันเดินช้าๆเชียว
มัน cool มัน cool มันต้องมีมาดหน่อย
feel เพลงเขา
feel เพลงเหรอ
แล้วสักพักเขาก็เอากระโปรงมาใส่
เออ
ไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไร
ซ่อนขมซ่อนหวานไว้
ก็
เป็นความขมที่ซ่อนความหวานเป็นมาดนุ่มที่ซ่อนความน่ารักคิกขุเอาไว้โอ้
เป็นมาด
นี่พี่ต้าขายของได้ไหม
เป็นมาดแมนที่ซ่อน
ความเป็นตัวตนเอาไว้แล้วกัน
อ้าวพูดอย่างนี้เขาเข้าใจผิดนะเนี่ยพี่
ความเป็นตัวตนของตัวเองไง
มันเสียเชิงชายนะเนี่ย
เขาเข้าใจผิดแล้วแต่ไปใส่กระโปรงมาแล้วล่ะไม่ต้องมาเข้าใจผิด
แล้วทำให้ใครล่ะ
ก็ยอมทุกทุนสร้าง เพื่อใครก็ไม่รู้
ไม่น่าไปเถียงมัน
เครื่อง
เครื่อง
และสุดท้ายวันนี้สนุกไหมครับคอนเสิร์ตครับสนุกขอเสียงดังๆอีกทีได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้
ขอเสียงปรบมือให้พี่ตาด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ยังไม่จบนะครับเรามีของรางวัลนะครับก็คือเสื้อที่เมื่อกี้เนี่ย
ขาดแล้ว
รับผิดชอบร่วมกันนะครับขาดแล้วนะฮะเรียบร้อยให้ซานิกลับจับแล้วกันนะฮะในฐานะเป็นผู้กระทำนะครับ
จับ อ่าน
นะฮะแล้วคนที่ได้ของรางวัลก็คือใครครับแม่ครับ
VIP 13 ครับผม ใครเอ่ย
ใครเอ่ยครับ เอาเชิญขึ้นเชิญนะเชิญขึ้นมาบนเวที
อ๋อพี่แอน เชิญพี่แอนนะครับ
เชิญนะฮะ เชิญเลยนะฮะ
เชิญขึ้นเวทีเลยครับ
เชิญขึ้นบนเวทีเลยนะฮะ
ขึ้นด้านนี้นะครับบันไดด้านนี้ แอมแอน
แม็กเซ็นชื่อก่อนได้ไหมครับ
ครับผมต้องเชิญพี่แอนขึ้นมาก่อนครับ
หรือจะให้พี่เขาใส่แล้วค่อยเซ็นอีกที
น่าจะดีกว่าครับ
อ๋อน่าจะดีกว่าเชิญเลยนะครับพี่
เชิญเลยค่ะ
เชิญนะครับ
หิวขนมครก เห็นลุงดูไม่ได้
กลับมาก่อน
เราก็ร้องยาวเลย
เดี๋ยวให้แม็ก
ครับผม
ใส่ครับแล้วแม็กบอกได้ไหมครับว่าเสื้อตัวนี้ มันโอ้โหใส่แล้วมันมีความหมายอย่างไร
ค่ะ
โอ้โหมันดมแล้วมันมีกลิ่น อับชื้นอ๋อ
เพิ่งซักมาครับเพิ่งซักมาเลยหยิบมาออกมาจากไม้แขวนเลย
เนี่ย พี่แอนอยากได้ไหมครับตัวเนี้ย
ใช่เปล่า
ไม่มันเหม็นแล้วครับพี่
อันนี้เป็นเสื้อยืดไอ้เสื้อเชิ้ตสปอนเซอร์ในบ้านเราด้วยนะครับ
เสื้อตัวนี้พี่อยากได้ไหมครับ
เอามีใครชิงเซ็นแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว
อยากได้แล้วเอาไปทำอะไรครับพี่
เอาไปนอนก่อน
โอ้
โอ้โห
เอาไปนอนกอด
เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันใส่ไม่ได้กระดุมมันหลุด
คือปลอกหมอนที่บ้านไม่มีเลย
อันนี้กระดุม
<laughs> นะฮะ กระดุมหลุดนะครับ
โอเค
เดี๋ยวให้น้องแม็ก
มีปากกาไหมครับเดี๋ยวแม็กเซ็นให้พี่แอนเลยแล้วกัน
ใส่เลยครับแล้วเดี๋ยวเซ็นเลยดีกว่าโอ
โอ้ย้
ยไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ จะดีเหรอพี่มีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตเลยนะครับ เพราะปกติน้องแม็กเขาชอบถอดเขาไม่ชอบถอดใส่
ใส่ยังไม่เป็นนะ
นะเอาใส่ให้เลยดีกว่านะครับ
เสร็จเอาไว้
โอ้
เอ้ย
เหมือนได้รับการ ปฏิบัติดุจราชินี
เสื้อไม่เหม็นแน่นอนครับรับรองเพิ่งซักมา
นะครับเซ็นเลยนะครับ
แม่พี่แม่ก็มาเซ็นข้างหน้าสิ
อุ้ย
ตรงไม่ได้ เซ็นข้างหลังก็พอ
มาเซ็นที่เดียวกับหนูดิ
สามีพี่เขามาหรือเปล่า
อะไรไป
เซ็นตรงแขนหรือเซ็นข้างหลัง
เซ็นตรงไหนคะพี่
เซ็นตรงข้างหลังแล้ว
ก็พอ
อยากให้เซ็นตรงไหนคะ
กันครับ
ตรงไหนดีครับ
ตรงไหนก็ได้เห็นไหมพี่เขาบอก
ตรงไหนก็ได้โอ้
พี่เขาอยากตรงไหนก็ได้เลย
พี่เขาบอก ตรงไหนก็ได้แต่พี่เขากอดอกไว้นะฮะ
อาจจะบิวเพื่อ
อย่ามายุ่งข้างหน้าเลย ตรงแขนนี่แล้วกันนะฮะ
ไม่เอาอ่ะ
นี่หนูเซ็นแล้วหนูเซ็นตรงจุดที่
เขาเซ็นแล้วเขาเซ็นแล้ว
เนี่ยมันเป็นจุดสำคัญน่ะ
หนู
อยากได้จุดอย่างนี้บ้างอ่ะ เอาโห
เออ
เดี๋ยวมาเซ็นตรงนี้แล้วกันนะครับโทษนะครับ
เอาตรงที่มันตรงกันนะครับ ลูก อ๋อ
ไม่ได้แกล้งแม่ลูก
นี่ลูกสาวจริงเหรอครับ โอ
พี่ข้อโทษ
โอ้ แม
ไม่ได้แกล้งอะไรเลย
่ แม่ไม่ดูหนูเลย แม่มาหานักร้อง ไม่ดูแลลูกเลย
โตขึ้นไปไอ้แม็กบ้าไอ้ซานีบ้า
ปล่อย โตขึ้นเลยหนู จะเป็นบ้าง นะไปดูแลลูกต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่คิดว่า หุ่นไม่น่ามีลูกเลย
โอ้โห
ตัวน้อยเดียว
เป็นคุณแม่ที่ยังหุ่นดีมากๆนะครับนะวันนี้ก็หมดเวลาของ
ยังหุ่นดีมากๆเลย